สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดี FC นะครับที่ติดตาม channel รถมือ2 by วังด้วยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับเรามีรถให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากกว่า 350 คันนะครับ นะฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่ area สาขา 1สำนักงานใหญ่นะฮะบริษัทเพชรยนต์จำกัดนี้เองนะฮะวันนี้ผมมีอีก1คันนะครับจะมารีวิวนะฮะสำหรับเจ้าที่เป็นตัว cab นะครับเป็นตัว REVO Cab ขับ4นะ 4x4 Diff Lock ติด Carry Boy ให้แล้วนะฮะกับตัวนี้เลยนะครับตัวนะฮะเป็น TOYOTA REVO Cab นะครับ 2.4 ตัว E Plus นะครับปี 2018 เกียร์ manual นะฮะ นะครับแล้วก็ไมล์120,000นะฮะไมล์น้อยไมล์120,000เท่านั้นเองครับกับราคานะครับที่เปิด ราคาอยู่ที่ 650,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้เลยนะฮะได้กระจังหน้าโฉมใหม่เป็นโฉมหน้าหล่อนะฮะเป็นกระจังหน้าเป็นสีดำดะเป็นสีดำเงานะครับแบบ 3 ชั้นนะครับสวยงามมีตกตัวแต่งในเรื่องของตัวกรอบที่เป็นสีโครเมียมนะฮะโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับสีโครเมียมเช่นกันเหมือนเคยนะฮะแล้วก็มีตัวคิ้วนะฮะเป็นสีดำเงาบนฝากระโปรงให้มาด้วยนะครับมาพร้อมในเรื่องของไฟนะฮะเป็นไฟโครงหน้าชุดใหม่นะฮะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับนะฮะมีไฟ Daytime Running Light ตัว LED นะฮะเรียบร้อยเลยนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวที่เป็นไฟตัดหมอกอีกหนึ่งคู่เลยนะสำหรับด้านล่างนะครับตกแต่งในเรื่องของสีโครเมียมตัดในเรื่องของสีดำเงานะครับกระจังหน้าสวยๆกันชนหน้าสวยๆมีรังผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคันนี้เลยนะครับป้ายทะเบียนนะครับ3870เป็นรถขับ4ตัว cab ตัวสูง Prerunner นะฮะ 2.4 E Plus นะครับอย่างว่างอยู่นะครับสำหรับท่านผู้ชมกำลังหานะฮะตัว cab ตัว REVO PRERUNNER ขับ4คันนี้เลยนะครับยังว่างยังครับยังไม่มีการติดจองนะครับยังว่างอยู่นะสนใจติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะในส่วนของฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีรอยให้เห็นนะฮะใสๆเลยนะความคมสันของฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับในเรื่องของกระจกด้านหน้านะครับมีตัว mark ของตัวโตโยต้าทุกบานนะครับตาม mark ของโตโยต้าทุกบานนะครับในเรื่องของราคาสวยๆมีเสาอากาศให้นะฮะ ใบปัดคู่หน้าก็เป็นมาพร้อมในเรื่องของไลฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกันนี้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวด้านข้างของตัวรถเนี่ยเดิมๆนะฮะรถสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับความคมสันความคมชัดของตัวรถเดิมๆยังให้เห็นไม่มีรอยสะเก็ดขีดให้เห็นเลยนะครับมาพร้อมในเรื่องของล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเดิมนะฮะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานชุดหน้าชุดเบรกจะเป็นดิสเบรกชุดหลังจะเป็นดรัมเบรกนะฮะแล้วก็เป็นล้อแม็ก6ลูกนะฮะมีตัวที่เป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กตัวใหญ่นะครับ ได้ยางของ Bridgestone นะครับนะฮะนะครับรหัสยางนะครับคันนี้ที่อยู่ที่ 265/65R17 นะครับได้ยางนะครับยางจะได้ปี 2020 สัปดาห์ที่ 15 นะครับในเรื่องของดอกยางเหลือๆใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะครับภายในซุ้มล้อต่างๆ สวยงามนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์สกรูน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันนะครับรอยเชื่อมต่างๆอยู่ครบนะครับไม่มีการชนจากด้านข้างอย่างที่เห็นมีฐานบันไดให้แล้วนะครับแข็งแรงนะครับสีดำด้านนะครับตัวโครงสร้างตัวสีถังรถก็เดิมๆไม่มีการกลับสีอย่างที่เห็นมีตัวอักษรที่เป็น Hilux สีโครเมียมนะฮะแล้วก็คันนี้เลยนะฮะกระจกมองข้ามปรับไฟฟ้า built-in ในเรื่องของไฟเลี้ยวในกรอบเดียวกันเรียบร้อยนะฮะเป็นปรับพับเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยสีโครเมียมนะครับในเรื่องของกระจกต่างๆ ติดฟิล์มให้แล้วนะครับกระจกก็เดิมๆจากโรงงานนะครับมีตัว mark ของโตโยต้าเห็นชัดเจนเป็นกระจกนิรภัย auto alarm นะฮะสี ที่มือจับจะเป็นสีโครเมียมให้แล้วนะฮะคันนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะเรื่องของตัว กระบะ cab นะครับคันนี้เป็น Open Cab ด้วยนะฮะคันนี้เลยนะสามารถเปิดได้ทาง เป็นเปิดเป็น Open Cab 20 90 องศาให้เลยนะฮะคันนี้ถือว่าในการ ขึ้นลงง่ายนะในการขึ้นลงในการง่ายเลย ในเรื่องของบานประตูต่างๆนะครับนะเดิมๆจากโรงงานสกรูน็อตเม็ดซีลตัวสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะในเรื่องของตัวนี้อยู่ครบเลยนะครับบานประตูต่างๆตกแต่งในเรื่องของที่ใส่ในเรื่องของแก้วน้ำมีลำโพงให้นะฮะกระจกติดฟิล์มของลามิน่านะติดฟิล์มของลามิน่าให้แล้วนะคันนี้เลยนะครับ มีสติ๊กเกอร์นะฮะมีตัวแต่งในเรื่องของแถบสีเมทัลลิกนะครับมีแผงควบคุมในเรื่องของกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะฮะมีฝั่งคนขับจะได้ auto มี center lock มีล็อกที่ล็อกกระจกนะครับ มีปรับมุมมองทิศทางต่างๆ ของกระจกมองข้างนะครับ ในเรื่องของแอร์ในเรื่องของตัวลำโพงเดิมๆนะฮะลำโพงเดิมๆจากโรงงาน นะครับ ตัวบานประตูเองก็รอยซีลต่างๆเห็นชัดซีลเดิมๆนะครับสกรูน็อตต่างๆอยู่ครบเม็ดอาร์ตอยู่ครบเลยนะครับ ตลอดจนเป็นเรื่องของยางขอบประตูทุกบานทุกชิ้นใช้งานปกติเลยนะครับ ภายในคันนี้จะเป็นภายในสีดำนะฮะภายในสีดำนะครับก็จะได้เป็นเบาะผ้านะ แบบเป็นเบาะผ้าดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ไม่อมความร้อนนะครับ เบาะผ้าก็เป็นเบาะผ้า ปรับมือนะฮะด้านฝั่ง Carryboy เนี่ยด้านในฝั่งของตัว cab เองจะเป็นเบาะหนังที่พิงเองจะเป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะหนังมีตัว Hilux Revo แสดงชัดเจนนะฮะด้านล่างนี่ก็จะมีในส่วนของที่เป็นที่เก็บในเรื่องของตัวเครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงนะครับ ด้านล่างเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับสำหรับตัว cab คันนี้เลยนะครับ ภายในสวยๆนะฮะได้พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบ 3 ก้านเรียบร้อย มีตัวแต่งในเรื่องของตัวเมทัลลิกนะครับมีแอร์แบ็ก2ใบนะฮะคู่หน้าเลยนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะมีในส่วนของที่ในเรื่องของล็อกนะตัวล็อกเบรกนะให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคันเร่ง ในเรื่องของตัวเบรกเอง ในเรื่องของตัวคลัตช์เองก็เดิมๆนะตัวเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยสนิมให้เห็น รถคันนี้ไม่มีการผ่านการใช้งาน ไม่มีการผ่านการจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับ นะฮะสำหรับตัวสวิตช์เปิดไฟเป็นตัว Carryboy มีตัวที่เป็น ตัว ปุ่มนะฮะปุ่มดึงนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นฝากระโปรงแล้วก็ฝาถังน้ำมันฝาน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็สวยๆเลยพวงมาลัยสวยนะพวงมาลัยสวยมากเลยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของหน้าปัดต่างๆ จะเป็นยังไงนะฮะคันนี้ก็จะได้กุญแจเป็นรีโมทนะครับเป็นกุญแจแบบนี้นะฮะมีกุญแจรีโมทดอกไข่เรียบร้อยมีกุญแจคาริบอยก็ติดอยู่มาด้วยนะฮะครบๆเลยนะครับ ตัวรถเองก็สวยๆเลยนะฮะ โอเคตอนนี้ผมสตาร์ทรถสักครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ฟังเครื่องยนต์ว่าเป็นยังไงนะฮะตัวหน้าปัดต่างๆแสดงสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตัวที่เป็นตัว P ตัวเบรกมือนะฮะตัวที่เป็น ตัวคาด belt นะฮะสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบแล้วก็รถคันนี้ไมล์แท้ไมล์แท้อย่างแน่นอนไม่มีการกรอไมล์อย่างนี้อย่างให้เห็นเลยนะเป็นไมล์ได้แท้เลยนะครับไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 126,256 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้เป็นหน้าปัดดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเครื่องเสียงนะครับจะได้เครื่องเสียงของเดิมๆจากโรงงานโตโยต้านะครับแบบสัมผัสด้วยนะคันนี้นะแบบสัมผัสด้วยนะฮะ เป็นสัมผัสด้วยนะครับ FM AM ใช้งานได้ปกตินะครับใช้งาน ตรงที่พวงมาลัย multifunction เนี่ยสามารถเพิ่ม volume นะครับ ได้เลยนะเพิ่ม volume บลูทูธนะวางสายรับสายนะครับแล้วก็เป็น O เป็น Apple Car ก็ได้นะครับโหมดการเปลี่ยนโหมดหรือว่าจะโฮในเรื่องของเสียงก็ได้นะฮะใช้งานปกติในเรื่องของแอร์นะฮะแอร์ก็เป็นแอร์อนาล็อกนะครับปรับได้4ระดับนะครับมีแอร์ อากาศภายในและอากาศภายนอกด้วยนะครับนะคันนี้เลยนะเป็นขับ4ดังนั้นมันจะมีปุ่มในเรื่องของ การควบคุมในเรื่องของขับ2ขับ4แล้วก็ขับ4แบบความเร็วต่ำนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมีในเรื่องของตัวการเลื่อนถลายนะมีตัวที่จุดในเรื่องของอะแดปเตอร์หรือจุดบุหรี่นะครับมี2จุดนะ AUX S AUX แล้วก็ตัวที่เป็น USB อยู่ครบนะครับมีนาฬิกาดิจิตอลนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้มีในเรื่องของตัว ที่เก็บในเรื่องของความเย็นนะสามารถใส่ในเรื่องของอาหารหรือจะเป็นเครื่องดื่มก็ได้ตรงนี้มันจะเก็บอุณหภูมิไว้ตามอุณหภูมิของรถนะครับมันจะมีในเรื่องของตัวช่องระบายอากาศแอร์นะฮะมีในเรื่องของตัวที่เป็นช่องส่องใส่ในเรื่องของ สัมภาระมีหนังสือนะมีคู่มือการใช้รถแล้วก็มีสำเนานะรถต่างๆอยู่ครบนะฮะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัวคอนโซลกลางคอนโซลหน้าเนี่ยจะตกแต่งในเรื่องของแถบนะฮะเป็นสี metallic ตัดในเรื่องของสีดำนะครับคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าปรับมือนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคันนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed แล้วก็มีที่วางในเรื่องของโทรศัพท์ได้นะครับมี Eco Mode Power Mode นะครับมีที่วางแก้วอีก1จุดแล้วก็มีในเรื่องของการใส่สัมภาระอีก1ตรงนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะครับด้านบนจะเป็นเพดานผ้ากำมะหยี่สีเทานะฮะมีกระจกมองข้างมีกระจกมองหลังมีที่วางในเรื่องของตัวแว่นตามีไฟส่องภายในอีก2จุดเลยสำหรับด้านหน้าและด้านตรงกลางก็จะมีไฟส่องภายในอีก1จุดเป็นไฟ warm light เหมือนกันนะครับที่บังแดดนะเสียบการ์ดได้นะฮะที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารมีกระจกให้นะฮะสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้ถือว่าสวยๆเลยนะครับ กระจกมองข้างเองก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับปรับมาเป็นปรับไฟฟ้าได้นะฮะตัว ของรถเนี่ยเดิมๆมีติดแคริบอให้แล้วแคริบอเดิมๆจากโรงงานมีตัว rack ตัวคิ้วด้านบนอีก2จุดหลังคาสวยๆนะครับนะฮะก็ตัวกระบะเองนะเป็นกระบะ cab ดังนั้นพื้นที่ในการใส่ในเรื่องของกระบะมันจะกว้างขึ้นนะฮะ ได้ในเรื่องของล้อแม็กนะครับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเป็นยางของ Bridgestone นะครับล้อแม็ก6รูแล้วก็เป็นได้ในส่วนของชุดเบรกดรัมเบรกคู่หลังเดี๋ยวเราจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ซุ้มล้อภายในนะฮะในเรื่องของคันซีตัวคานรถต่างๆเห็นอยู่ครบเลยนะครับเดิมๆนะรอยเชื่อมเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะไม่ว่าจะเป็นภายในนะครับมียางอะไหล่ให้แล้วนะคันนี้ครบๆเลยนะครับมีสเต็กเกอร์ในเรื่องของ 4x4 diff lock ด้วยนะฮะไฟท้ายนะครับเป็นหลอดไส้นะฮะ นะครับเป็นหลอดไส้ตัวโลโก้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Hilux E แล้วก็ตัว Hilux Revo สีโครเมียมครบๆเลยนะครับมีกล้องถอยให้มาอีกหนึ่งดวงนะอีกหนึ่งจุดเลยนะครับกล้องถอยหลังมีไฟเบรกดวงที่3อีก2ดวงสำหรับติดที่ติดอยู่แค่ได้บออีก1ดวงแล้วก็ติดที่ฝาท้ายฝากระโปรง หลังฝากระบะหลังอีก1มีสเกิร์ตหน้ามีสเกิร์ตหลังมีกันชนหลังมีขาบันไดครบๆนะฮะแข็งแรงนะครับสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยสำหรับ ฝากระโปรงสำหรับ กระบะด้านหลังนะครับตัวแคริบอยเองก็เดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับเปิดได้ใช้งานได้ปกติมีไฟส่องภายในอีก1จุดนะครับสำหรับตัวแคริบอยเองก็มีนะฮะแม็กไลเนอร์ก็สวยๆเลยเป็นของอีโรคลัสนะฮะอีโรคลัสนะฮะก็สวยเลยในเรื่องของแม็กไลเนอร์นะแม็กไลเนอร์สวยๆไม่เคยการใช้หนักมาก่อนนะครับค่อนข้างใช้เบานะฮะไม่เคยได้ใช้กับรถปี 2018 นะครับรถปี 2018 ใช้งานแค่4 ปีเท่านั้นเองนะคันนี้ครบเลยนะครับ ตัวโครงสร้างด้านข้างก็เช่นกันเหมือนเคยเลยนะฮะสวยๆเลยสีใสๆขัดสีผิวให้แล้วนะฮะขัดสีผิวทำความสะอาดให้แล้วและพร้อมขายเลยในเรื่องของซุ้มล้อภายในเดิมๆนะครับเดิมๆจดโรงงานเป็นล้อแม็ก นะครับได้ล้อแม็กของ Bridgestone นะของ Bridgestone ด้วยนะครับปี 2020 นะฮะยางปี 2020 ขนาดขอบยาง 17 นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ บานประตูต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นบานประตูฝั่งคนขับ หรือผู้โดยสารตอนหน้า จะเป็นบานเดิมๆนะครับไม่มีการชนจากด้านข้างอย่างที่เห็นเม็ดอาร์ตมีอยู่ทุกจุดเลย แล้วก็เห็นชัดเจนในเรื่องของเม็ดอาร์ตในเรื่องของตัวซีลรถตัวซีลต่างๆ อยู่ครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะ ได้ฟิล์มของลามิน่านะฮะเป็นของลามิน่าด้วยนะครับ ก็เป็นค่อนข้างดีค่อนข้างยี่ห้อดังนะฮะในเรื่องของตัวฟิล์มเอง Open Cab ได้นะฮะนะ Open Cab ได้ด้วย กระจกต่างๆเป็นของ Toyota กระจกตรงนี้ก็เป็นของ Toyota ถ้าเป็นของ Carryboy มันก็จะเขียนว่าของ Carryboy นะฮะ ตัวที่เป็น Carryboy ติดกระจกของ Carryboy ของเขาเองเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครบๆเลยในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถครบๆนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะครับ ท่านผู้ชมกำลังมองหารถที่เป็นกระบะแคปนะฮะตัวกระบะแคปติด Carryboy ตัวสูงนะครับปีใหม่ๆและใหม่น้อยๆ คันนี้เลยนะคันนี้ตอบโจทย์ให้กับท่านลูกค้าหรือท่านผู้ชมนะท่านลูกค้าท่านผู้ชมที่กำลังมองหาคันนี้คือ รับไปเลยกับรถสีขาวหายากด้วยนะเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็กับรถที่สีขาวนี่คันที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะฮะก็ตอนนี้แจ้งข่าวดีไปเลยนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะฮะเรามีตัวนี้เลยนะตัวขับ4นะฮะ ตัวขับ4นะครับนะฮะปี 2018 เกียร์แมนนวลนะฮะคันนี้เลยนะครับ กับตัว TOYOTA REVO 2.4 E Plus ตัวแคปนะครับ PRERUNNER ตัวสูงขับ4 D D D 4 D 4x4 Diff Lock นะฮะ ไมล์หลักแสนไมล์หลักแสน120,000เท่านั้นเองนะครับราคานะครับเปิดราคาอยู่ที่ 650,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะฮะก็ค่อนข้าง ราคาย่อมเยานะราคาเบาๆนะฮะกับราคาที่หายจากราคาป้ายแดงเกือบไปเกือบครึ่งนะฮะกับราคานี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ที่เป็น เครื่องยนต์กันนะครับว่าจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องเครื่องยนต์ของตัว REVO 2.4 E Plus ขับ 4 คันนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ เป็นเครื่องดีเซล 2,400 ลิตรนะฮะ เป็นเครื่อง VN นะ Turbo Intercooler นะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ ได้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะฮะคันนี้เลยนะฮะ เป็นเครื่องดีเซลแห้งๆ เป็นเครื่องแห้ง แล้วก็ไม่มีในส่วนของที่เป็นน้ำมันเยิ้มน้ำมันซึมให้เห็นนะครับ marking ต่างๆนะครับสกรูน็อตต่างๆ อยู่ที่เดิมนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีรอยขันให้เห็นตัว QC Mark ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกอยู่ครบนะครับ ติดในเรื่องของตัว ABS นะฮะ ชุดเบรก ABS ให้อีก 4 ตัวเลยนะฮะ คันนี้เลยนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็น ตัวแบตเตอรี่นะฮะเป็นของยูวาสะนะฮะเดิมๆของเขาเลยนะครับตัวโครงสร้างของตัวรถด้านข้างแผ่นเพจอยู่ครบสติกเกอร์มอกอยู่ครบ ตัวโครงสร้างด้านข้างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตลอดจนในเรื่องของตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยขาดให้เห็นเลยนะฮะคันนี้เดิมๆโครงสร้างด้านข้าง ตลอดจนในเรื่องของคานหน้าต่างๆ สวยๆเลยในเรื่องของคานหน้านะฮะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะครับ โครงสร้างอีกฝั่งหนึ่งก็เดิมๆนะ ตลอดจนในเรื่องของสกรูน็อตต่างๆ อยู่ครบนะมีตัว mark โตโยต้านะครับต่างๆนะรอยซีลเดิมๆมีแผ่นกันความร้อน มีตัวในเรื่องของตัวสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเดิมๆจากโรงงานอย่างที่เห็นเลยนะฮะกันนี้เลยนะฮะสรุปนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของตัวรถเนี่ยโครงสร้างของตัวถังรถเองก็เดิมๆนะครับเดิมๆไม่มีการ modify ไม่มีการดัดแปลงขึ้นมาอย่างแน่นอนเครื่องยนต์เองก็เดิมๆไม่มีในเรื่องของซ่อมแซมเอายกเครื่องใหม่มาวางอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการชนหนักชนเบาไม่มีนะฮะในเรื่องของการจมน้ำหรือ modify กระจกต่างๆ เดิมๆจากโรงงานอยู่เหมือนกันนะครับคันนี้เลยนะครับ นะฮะท่านผู้ชมกำลังมองหานะกำลังมองหาตัวกระบะแคปตัวขับ4นะครับปีใหม่ๆ กับไมล์น้อยๆราคาไม่แรงนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยกับตัว TOYOTA REVO 2.4 E Plus ตัวแคปนะครับ Prerunner ขับ 4 D D 4x4 Diff Lock นะครับปี 2018 เกียร์ manual 6 speed นะครับ ไมล์120,000นะครับกับราคาเพียงแค่ 650,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์นะฟ้าไปเลยฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทนะฮะ กับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณแสนประมาณ12,000นะครับประมาณ12,000เท่านั้นเองนะครับกับรถคันนี้ไปเลยนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้วังนะครับ ผมขอลาตัวกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ